สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานง่ายๆกันค่ะ เมื่อวานเราทำตัวนมข้นกระป๋องเอามาทำเป็นคาราเมล ก็เลยมีเหลือเยอะมากๆ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากเอาเขามาทำเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆที่จะเน้นๆเลยก็คือวิธีการ คั่วป๊อปคอร์นยังไงให้เขามีความกลมสวยนะคะป๊อปคอร์นมันมี2สายพันธุ์มันจะมีตัว butterfly กับตัว mushroom ตัวนี้ที่เราจะใช้นะคะ butterfly เนี่ยเขาจะมีความเป็นป๊อปคอร์นแบบที่มันจะกระจายแบบมีความบานออกไม่ได้เป็นทรงพุ่มเหมือนตัวนี้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้ตัวป๊อปคอร์นตัวนั้น แต่ว่าวันนี้เราใช้ทรง mushroom แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะทำแล้วไม่เคยสำเร็จกับการคั่วป๊อปคอร์นทรง mushroom นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีเมล็ดข้าวโพดค่ะ เมล็ดป๊อปคอร์นเนี่ยนะคะ อันนี้วันนี้เราไม่กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีคาราเมลค่ะที่เราใช้เมื่อวานที่เราทำเมื่อวานนะ แล้วก็มีตัวมาการีนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมาการีน เพราะว่าขนมบางตัวเรารู้สึกว่าพอเป็นเนยสดแล้วมันไม่หอมเท่ามาการีนนะคะ มันจะมีความเหมาะสมของแต่ละขนมแต่ละตัวว่าเราควรใช้มาการีนหรือควรใช้นมเนยสดก็ประมาณนี้นะคะ วัตถุดิบของเราเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยนะเพื่อนๆเราจะมาสอนวิธีการคั่ว เมล็ดป๊อปคอร์นยังไงให้เขามีความกลมสวย เมล็ดข้าวโพดที่เป็นสายพันธุ์ mushroom เนี่ยนะเพื่อนๆเวลาที่เขาแตกตัวออกมาแล้วอะถ้าเราทำเป็นตัวเมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะเป็นเม็ดที่แบบกลมสวยดูน่ากินนะคะแต่ว่าถ้าใครทำไม่เป็นตัวเมล็ดข้าวโพดจะบานออกเหมือนพันธุ์ butterfly เลย สมัยก่อนเราทำไม่เป็นนะ เราก็เอามาคั่วเหมือนกันกับ สายพันธุ์ butterfly แต่ว่าทีเนี้ยพอเราคั่วไปคั่วมาอ้าวทำไมมันแตกตัวออกมาเหมือน butterfly เลย มันไม่ใช่ทรง mushroom นี่ เราก็รู้สึกโกรธคนขายนะตอนนั้นว่า เขาสลับป้ายชื่อกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วนะ เราแค่คั่วผิดวิธี มันเลยออกมา ต่างกับ มันเลยออกมาไม่ต่างกับตัว butterfly นะคะ วันนี้เราจะมาสอนคั่วทรง mushroom กัน ก็ง่ายๆเลย เราแค่ต้องตั้งกระทะด้วยไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ กะเอานะ กะเอาว่ามันจะพอดีกับตัวเม็ดข้าวโพดที่เราจะใส่ ตัวการใส่เมล็ดข้าวโพดก็สำคัญ ถ้าเราใส่เยอะเกินไป ทรงของข้าวโพดของเราก็จะแบบโดนความร้อนที่ไม่ทั่วถึง มันก็จะสวยบ้างไม่สวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย มาการีนอีกประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ ข้อดีของมาการีนอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ พอแบบเขาเจอความร้อนจัดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไหม้ง่ายเหมือนกับเนยนะ เพราะเป็นเนยอะไหม้ง่ายมากมากๆเลยนะ ทีนี้นะคะ พอเราปล่อยให้มาการีนละลาย แล้วก็ตัวน้ำมันของเราเนี่ยร้อนจัดๆแล้วนะ เราจะใส่เมล็ดข้าวโพดลงไป โดยต้องรอให้ร้อนจัดจริงๆแบบควันขึ้นแบบนี้เลยนะ ใส่ลงไปอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ลงไปปุ๊บรีบปิดฝาเลยค่ะ เขาจะแตกตัวค่อนข้างไวนะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังใส่ข้าวโพดลงไปเนี่ยให้เราเขย่าหม้อหรือว่าเขย่ากระทะด้วยนะ มันจะได้ไม่ไหม้นะคะ เนี่ยค่ะแป๊บเดียวเขาก็จะมีความแตกตัวออกมาแล้วบ้างนะคะ พอเขาเริ่มแตกตัวจนใกล้หมดนะคะ ให้เราปิดไฟเลยเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนจัดเกินไปแล้วมันจะไหม้ง่าย เนี่ยนะคะ พอความเปาะแปะของเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันเปาะจนหมดแล้วนะ เราก็สามารถเปิดหม้อได้ เราก็จะได้เมล็ดป๊อปคอร์นที่เป็นทรงค่อนข้าง จะกลมสวยแบบนี้นะคะ เนี่ย คือเขาจะกลมๆแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ มันจะไม่บานออกเหมือนตัว butterfly นะ ถ้าสมมติว่าความร้อนมันไม่พอ ความร้อนมันไม่ถึงเนี่ย มันจะบานออกเป็นทรง butterfly เลยนะคะ อันนี้มันก็จะยังกลมอยู่ ได้แบบนี้นะคะ เราก็เทออกจากหม้อแล้วก็เอาเขาไปพักเอาไว้ในถาดหรือว่าในชามผสมที่เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับคาราเมลนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดที่เรา คั่วออกมาได้นะคะ เขาก็จะมีความกลมนะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้จะบอกนิดนึงว่าเพื่อนๆต้องดูยี่ห้อในการเลือกตัวเมล็ดข้าวโพดด้วยนะคะ บางยี่ห้อหรือว่าบางร้านเนี่ยเขาอาจจะมีการผสมตัว butterfly มาบ้างนะ ก็ลองเลือกเอาดีๆ ลองเลือกดูยี่ห้อที่รู้สึกว่ามันน่าจะโอเคสำหรับเรานะคะ ทีนี้พอเราได้ตัวข้าวโพดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาคาราเมลของเราเนี่ยมาใส่ ลงไป ในป๊อปคอร์นเลย ตอนที่ยังร้อนๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เข้ากันได้ง่ายนะ เดี๋ยวขอถ่ายภาชนะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มัน คนยากนะคะ เพราะว่ามันเล็กเกินไปนะ เราก็ใส่คาราเมลลงไปอะค่ะเพื่อนๆ กะเอาให้ โดนคลุกกับตัวป๊อปคอร์นของเราทั่วๆทุกชิ้นทั้งชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็คนจนมันเข้ากันดีเรียบร้อยคิดว่าเคลือบทั่วทุกชิ้นแล้วนะคะเราก็จะเตรียมเอาตัวป๊อปคอร์นของเราเนี่ยไปใส่ถาดอบแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้าอบกันค่ะ พอเราเทลงถาดนะคะเพื่อนๆให้เรากระจายเขาออกอย่าให้ติดกันเป็นก้อนเป็นกระจุกนะคะทีนี้พอเรากระจายเขาทั่วถาดแล้วเราจะเอาเข้าอบค่ะโดยการอบของเราวันนี้เราจะอบที่อุณหภูมิ180องศานะคะเราใช้เป็นไฟบนไฟล่างเปิดพัดลมด้วยนะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอบครั้งละ
8 นาทีนะคะ พอครบ 8 นาทีแล้ว
ให้เพื่อนๆเอาออกมาแล้วก็คนเขานะคะเพื่อให้เขาโดนความร้อนโดยทั่วถึงนะคะแล้วก็เป็นการเกลี่ยไม่ให้เขาติดกันมากเกินไปนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวป๊อปคอร์นของเพื่อนๆจะมีความ กรอบแล้วก็ไม่เหนียวคาราเมลแบบนี้นะคะอันนี้ก็เอาเข้าอบกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของการอบครั้งแรกนะเพื่อนๆพอเราได้ออกมาแล้วเราก็เอาเขามาคนแบบนี้ พลิกกลับด้านเขาคนไปคนมานะคะ สลับที่เขาหน่อยนะ พอเราคนกระจายเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเข้าอบอีกครั้งค่ะ อีก8นาทีนะคะแล้วก็ค่อยเอาออกมาคนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็อบอีก8นาทีจนครบ3รอบแล้วเพื่อนๆถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่แห้งยังแบบมีความข้นของคาราเมลอยู่เลยอบต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะคะจนกว่าสีจนกว่าคาราเมลเนี่ยมันจะมีความแห้งมากขึ้นแต่หลังจากออกเตาอบแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันจะยังมีความเหนียวอยู่ด้วยความร้อนของเขาไม่ต้องตกใจนะคะใครที่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้หรือเปล่าให้ดูสีเอาแล้วก็ดูความแห้งนะคาราเมลตอนโดนความร้อนมันก็จะมีความหนืดๆแบบนี้นิดหน่อยนะคะวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีความกรอบเองนะ อันนี้เนี่ยถ้ามันติดกันอ่ะเพื่อนๆตอนที่มันยังร้อนๆอยู่เนี่ยนะเราแยกเป็นชิ้นๆได้ง่ายมากเลยนะคะเราก็แยกใช้ช่วงเวลานี้แยกเลยนะคะ เนี่ยนะคะตอนนี้เราก็แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเขาเริ่มเย็นลงเนี่ยนะเขาจะมีความ กรอบมากนะคะเป็นคาราเมลป๊อปคอร์นที่กรอบแบบนี้เลยนะเราก็วางเขาไว้ให้เขาอุ่นๆนะคะแล้วเราค่อยเอาไปใส่ภาชนะเพื่อจัดเก็บนะคะอันนี้พักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ
และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวคาราเมลป๊อปคอร์นของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ อย่างที่บอกเลยว่าถ้าใครอยากจะคั่วตัวเมล็ดป๊อปคอร์นให้เขามีความกลมสวยแบบนี้ ก็ลองทำตามที่เราบอกดูนะคะ ตัวเมล็ดเนี้ยถ้าหากว่าเพื่อนๆคั่วไม่ถูกวิธีมันก็จะบานออกเหมือนตัว เมล็ดข้าวโพดที่เป็นของพันธุ์ผีเสื้อนะคะมันก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวัน ตอน1 ทุ่มตรง ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ